โลงศพที่ชาวบ้านนำมาถวายสังฆทานที่วัดปางมะกงตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อไปหานะคะคุณผู้ชมทุกใบเนี่ยค่ะ ต่อกันขึ้นมาเองจากฝีมือของพระสงฆ์สามเณรโรงหรือหีบแต่ละใบก็ทำขึ้นมาด้วยความตั้งใจในทุกๆขั้นตอนจนออกมาเป็นโลงศพที่สวยงามได้มาตรฐานถือเป็นการให้เกียรติกับผู้เสียชีวิตเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งในปีนี้ทางวัดก็เปิดโอกาสให้ญาติโยมมาเป็นจิตอาสาร่วมออกแรงกายถวายเป็นทานช่วยกันทำโลงศพด้วยถือว่าได้อานิสงส์ผลบุญเหมือนกัน นอกจากนี้ทางวัดนะคะในบางช่วงเวลาก็ยังจ้างเยาวชนในหมู่บ้านมาช่วยกันทำโลงศพสร้างรายได้และให้เยาวชนได้ฝึกฝนวิชาชีพไปในตัวอย่างในช่วงเทศกาลวันมาฆบูชาปีนี้ค่ะก็พบว่ามียอดของการสั่งจองโลงศพเพื่อเตรียมนำประเคนถวายเป็นสังฆทานแทนเครื่องสังฆภัณฑ์ทั่วไปมากเป็นพิเศษเพื่อให้ทางวัดได้นำไปบริจาคช่วยเหลือผู้ยากไร้ต่อไป จนพระกับเณรลงมือผลิตลงมือต่อโลงศพกันแทบไม่ทัน ในแต่ละวันทางวัดจะสามารถทำโลงศพได้ประมาณวันละไม่ถึง10ใบนะคะ และในแต่ละเดือนก็จะมีหน่วยงานการกุศลมีครอบครัวของผู้ยากไร้มาขอรับบริจาคโลงศพ ในแต่ละเดือนเนี่ยมากถึง50ใบ ส่วนญาติโยมที่ต้องการร่วมทำบุญทางวัดขอความอนุเคราะห์ไม่จำเป็นต้องถวายปัจจัยเพียงอย่างเดียวค่ะแต่ยังสามารถทำบุญเป็นวัสดุอุปกรณ์สำหรับการทำโลงศพได้ทุกอย่างเลยอย่างเช่นไม้อัดสีผ้าพลาสติกกระดาษฉลุลายหรือถ้าต้องการบริจาคเป็นปัจจัยก็สามารถทำได้นะคะโลงละ 1,500 บาทหรือบริจาคตามแต่ศรัทธาทั้งหมดนี้ก็ถือเป็นการร่วมด้วยช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและก็ยังได้ช่วยเหลือสังคมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนค่ะ